สวัสดีครับ สวัสดีบ่ายแก่ๆ ของวันที่ 6 ตุลา 2566 ครับ อยู่กับช่องบ่าวเบียร์รถแห่ลำเพลิน Official นะครับ เอา มาฮอดจอดถึงบ้านแพงครับ มื้อนี้ทีมงานมีงานอยู่ขอนแก่นนะครับ แต่ว่าเป็นรถแห่ลำแพนหน่วยที่ 2 นะครับ แต่ว่านักดนตรีนักร้องเป็นหน่วยที่ 1 บ่าวเบียร์ก็มาเล่นนำทีมงานครับ เอา พาพี่น้องมาอัปเดตอยู่ที่โดม ตอนนี้เป็นจั่งใดแน่เนาะ เงียบเหงาเหมือนเดิมครับ นี่ รถแห่น้องลำเพลินเขาก็จอดเทอเลอร์ เดี๋ยวสิได้เอาไปอู่โคราชวันจันทร์นี่นะครับ นี่สออนุมัติแล้ว เดี๋ยวไปซ่อมแซมครับ ระบบเปิดปิดนะครับ เพราะว่าเขาใช้การบ่ได้ เดี๋ยววันจันทร์บ่าวเบียร์ให้เขามาใหม่ครับ นี่ ส่วนน้องลำแพนเพิ่นเอาไปเช็คระบบอยู่นะครับ อาจารย์สัญญา เนี่ยก็น่าจะเข้ามาครับ นี่ ท้องก็เลยบ่ได้ล้าง นี่ครับ เดี๋ยวจั่งว่ากัน <laughs> โอ้ ครับ บรรยากาศก็จะเงียบครับ เพราะว่าทีมงานก็ออกออนทัวร์ วงใหญ่เฮา นี่ พาพี่น้องเบิ่งฮะ พี่น้องอยากเบิ่งเนี่ยครับ บรรยากาศที่โดมอาณาจักรเฮา ก็มีได้ยินเสียงทีมช่างนะครับ มันอยู่ข้างหลัง นี่อาจจะเป็นช่างเฮ็ดชุดนะครับ เพิ่นว่าพาไปเบิ่งหม่องก่อสร้าง เพิ่นน่าจะก่อสร้างเรียบร้อยมาทุกอย่างแล้วนะครับ อยู่นี่ก็ได้ นี่ โอ้ ตัดชุดอยู่นะครับ บ่กล้าไปถ่าย หาเพิ่นบ่ให้ถ่าย เอา โอ้ ต้นดอกไม้ของซอยงามงาม นี่ เงียบเหงาครับ โอ้ สวัสดีครับ โอ้ย พ่อแบกเลื่อยไป
พ่อเดี๋ยวไปเปลี่ยน
มันเป็นหยังครับ
มันฮ้อน ฮ้อนคราวเดียวดับ
โอ้ ถ้ามันฮ้อนมันดับเลยแม่นบ่ ตัวนี้
นี่เขาว่า
สี่จังหวะ
เอา ถ้ามันมีปัญหา เอามาเปลี่ยนเครื่องใหม่
เออ
โอ้ ตาย ตาย
โอ้ ฮ้อน ฮ้อนแล้วดับเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
ดับเลย
พอเอา เออ ครับ ความสะอาด ข้างในอันโล่งบ่ พากันเอาอันอยู่ในจอดเต็มอยู่ โอ้
เป็นหยังคือจังบ่หยับออกกัน
เออ รถแห่มันบ่หวิดฝนนะครับ จอดตรงนี้ไหม
โอ้ย
เพิ่นน่าสิยับให้เข้านี่ครับ เพราะปกติก็จอดพี้ได้หน้าอยู่พี้เด้
เนี่ย เฮาพอรถออกจัง ครับ เอารถแห่เข้ามาเนี่ย
นี่แม่งข้างในโล่งจอดได้บัก
แบบนี้ แบบนี้ ครับ สวัสดีครับ แบบนี้พอหม่องรถแห่ รถแห่ คันว่ารถแห่เข้ามาน่ะ
ครับ
มีทางให้รถแห่เข้ามาซะก่อน
ครับ
จังเอามาจอด พอจังซี่
แม่น แม่นอยู่ครับ เพราะว่าปกติเพิ่นสิแบ่งไว้สองล็อกฝั่งนั้นนี่ บ่มีรถจอดเลยครับ รถแห่เข้าจอด อันนี้จังใดก็ฝนมานี่สาดแท้นี่
จ่ายอยู่ที่ทุเรียน
เออ ข้างนอกมันจะ โอ้ย ข้างในโล่งๆ กัน บ่พากันขยับมา
รถแห่นั่นบ่อยากให้มันถืกฝน
ครับ
โดนๆ มันจังสิได้ออก
แม่น แม่นอยู่ครับ
โอ้ย จอดนี่ก็ได้พ่อ จอดนี่ก็ได้ เปลี่ยนอยู่แล้วหมู่โตซั่นดอก
เออ
คันยังไงนั่นที่ว่าซั่นดอก
แม่น แม่นอยู่ครับ
จังไว้นั่น อีกขับรถฮอดสองสามคันสิล็อกไว้สองป้องอยู่
<laughs> เออ
รถสองคันนี่คือมันก็จอดขวางคักแต่ให้มันได้ว่าเรื่อยๆ
เออ ครับ
เพราะว่า
ล็อกไว้เลยเด้อ
ก็อย่างนั้น พ่อจังสิมาจอดขวาง เอาไว้ให้รถแห่
เออ
รถแห่เขาไปจอด
ครับ เพราะว่าลางเทื่อมันจอดบ่ผิด ไอ้พวกอุปกรณ์ทางเทิงมันน้ำมันสาดเข้า
แม่น อันนี้เทิงนั่นแหล้ว
แม่น นี่ครับ พ่อเฮาก็สิเพิ่นเดี๋ยวเลื่อยไปเปลี่ยนเนาะบัดนี้ โอ้ เครื่องตัดหญ้า เออ
เปลี่ยน ไปให้นางแก้วแล้วไปเปลี่ยน
เออ
เมื่อยแล้ว
<laughs> เพิ่นมาแต่ไปกรุงเทพฯ บ่ติ
มาแล้ว
อ๋อ
ไปแล้วลูกเขาเป็นจังได๋มึง เวลานอน นอนอยู่บ้านดง บ้านแพง คุยลำแพง
นี่ครับ พอเอานี่แหละครับ มัน โอ้ ทีมงานเพิ่นบ่ขยับให้นะครับ ปกตินี่ช่องนี้นี่ <laughs> รถแห่สิเข้ามาจอดฮอดพี้แล้วครับ โล่งเลยครับ จอดได้หลายคันนะครับ หม่องนี้ สี่ห้าหกคันพุ้นน่ะ คันเพิ่นเอาเข้ามา เอา ก็เพิ่นฟ้าวออกไปงานนะครับ ลางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้อันนี้ ลางเทื่อเพิ่นก็ย้านเพิ่นออกบ่ได้ เพิ่นก็เลยจอดมอๆ <laughs> นี่นะครับ บ่ว่ากัน เดี๋ยวยังค่อยมาขยับเอา เอา จั่งใดก็คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่ครับ เดี๋ยวมื้อแลง ถ้าบ่ติดอิหยังเดี๋ยวสิไลฟ์สดบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องก็ไปพ้อกันได้นะครับ สำหรับทีมงานลำเพลินเต้ยเสดิร์ดนะครับ ร้านไอ้ตุ้มโฮมขอนแก่นบ่ครับ ท่าพระ นี่พี่น้องอยู่ใกล้ก็มาม่วนมาซื้อนำกันได้นะครับ นี่ เอา ปิดท้ายด้วยบรรยากาศบ้านใหญ่ครับ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวเบียร์ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ